ท่ามกลางห้วงบาดาลอันลึกลับ ดินแดนแห่งพญานาคอันยิ่งใหญ่ ที่มีผู้หนึ่งได้รับการขนานนามว่า ท้าววชิราวายุหะนาคินทร์ ผู้มีวรกายสีเขียวประกายแดง ดังแสงแห่งสายฟ้า มหาอำนาจของเผ่าพันธุ์นาคา หากแต่สิ่งที่ทำให้เขาเหนือกว่าผู้ใด คือสติปัญญาและกลยุทธ์ที่เฉียบแหลม ไม่ใช่เป็นเพียงแค่พลังแห่งร่างกายเท่านั้น ท้าววชิราวายุหะนาคินทร์ เป็นบุตรของพญาศรีสุทโธนาคราช ผู้ถือกำเนิดพร้อมพลังแห่งสายฟ้าและวายุ ไม่มีใครเทียบเคียงได้ ทว่าแทนที่จะฝึกฝนเพียงศาสตราแห่งสงคราม เขากลับทุ่มเทให้กับศาสตร์แห่งปัญญา ศึกษายุทธศาสตร์การวางกลยุทธ์ และศาสตร์แห่งอาคมจากปู่เจ้าสมิงพราย จวบจนเขากลายเป็นผู้ที่สามารถคาดการณ์ทุกสมรภูมิ ล่วงรู้จิตใจแห่งศัตรู และปรับเปลี่ยนวิธีการ โดยไม่ต้องใช้กำลังให้มากเกินไป ในวันที่องค์อินทรานาคราชเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ พร้อมกับมเหสี พระนางศรีสุนันทาแก้วเกศรานาคินี จำต้องมีผู้พิทักษ์เพื่อดูแลพระตำหนัก ในบรรดานาคาทั้งหลาย ทุกตนหวังใช้พลังอันแข็งแกร่งเพื่อพิสูจน์ตนเอง ทว่า ท้าววชิราวายุหานาคินมิได้เลือกใช้กำลัง เขาได้เข้าสนามทดสอบด้วยปัญญาอันเฉียบคม ไม่เพียงต่อกรกับอัศนีขององค์อินทรา แต่ยังใช้กลยุทธ์แห่งวายุ โอบล้อมและพลิกกระแสพลังสายฟ้า ที่เข้าโจมตีเขากลับถูกสะท้อนไปยังศัตรู ท่ามกลางนาคาแห่งบาดาล ทั้งหมดต้องยอมรับว่านี่คือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง ผู้ใช้ปัญญาเหนือกำลัง ท้าววชิราวายุหานาคิน ไม่ได้เป็นเพียงผู้มีสติปัญญาเลิศ แต่ยังเป็นนาคราชผู้มีร่างกายสง่างาม กอบด้วยรัศมีแห่งอำนาจ เพราะวรกายสีเขียวประกายแดงดั่งเปลวอัคนี ตัดกับเงาแห่งวายุ ทุกครั้งที่เขาปรากฏกายแม้แต่นาคาเผ่าพันธุ์อื่น ยังต้องหยุดมองในความสง่าของเขา เส้นเกล็ดเรียงตัว งดงามดั่งประกายแก้วมรกต ทุกกิริยาแฝงไปด้วยอำนาจแห่งผู้นำ ดวงเนตรของเขาลึกล้ำ ราวกับสามารถมองทะลุทุกสรรพสิ่ง มิใช่ด้วยอำนาจแห่งเทพ หากแต่เป็นความเฉลียวฉลาด สามารถคาดการณ์ทุกสถานการณ์เพียงสบตา ไม่ใช่เพียงความกลัวที่คู่ต่อสู้รับรู้ แต่เป็นความเคารพอย่างลึกซึ้ง ต่อปัญญาและสง่าราศีของเขา ท่ามกลางบทบาทอันยิ่งใหญ่ หัวใจของนักรบยังมีเส้นทางแห่งความรัก และนั่นคือ พระนางศรีลัสนานาคินี ผู้เลอโฉมแห่งสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ พระนางเป็นสาวงามแห่งบาดาล และเป็นผู้มีสติปัญญา เทียบเคียงกับท้าววชิราวายุหานาคิน เป็นคู่แห่งสติและยุทธศาสตร์ ครั้งแรกที่ทั้งสองได้พบกัน คือวันแห่งชะตากรรม ขณะที่กระแสน้ำแห่งบาดาลกำลังไหลเชี่ยว พระนางไม่ได้หลบหลีกหรือหวาดกลัว ทว่ากลับมองตรงเข้ามาหาเขา พายุหรืออัศนีแห่งท่านไม่อาจทำลายผู้ที่เข้าใจมันได้ พระนางคือคู่แห่งปัญญาที่ไม่ใช่เพียงแบ่งปันความรัก แต่ยังเป็นผู้ที่ร่วมสร้างยุทธศาสตร์แห่งการปกครองบาดาล ทั้งสองร่วมกันวางรากฐานแห่งความสมดุล เพียงเพื่อปกป้องราชนิเวศ แต่เพื่อสร้างดินแดนที่แข็งแกร่งด้วยสติมากกว่ากำลัง ในวันที่ราชนิเวศถูกคุกคาม โดยพญาการมฤตยู นาคอสูรผู้มีพลังเทียบเท่าสายฟ้า แต่เต็มไปด้วยความอำมหิต นาคาทั้งบาดาลต่างหวั่นเกรงทว่าท้าววชิราวายุหานาคิน และพระนางศรีลัสนานาคินีมิได้ตอบโต้ด้วยพลัง แต่กลับใช้กลยุทธ์ที่ล้ำลึกที่สุด พวกเขาวางแผนพิชิตศัตรูและสลายภัยคุกคามโดยไม่ให้เกิดสงครามใหม่ การล่อพญาการมฤตยูเข้าสู่สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถสลายพลังอสูรได้ทำให้เขาสิ้นอำนาจโดยไม่ได้ใช้กำลังแบบตรงไปตรงมา ทั้งสองครองรักกันจวบจนสิ้นอายุขัยแห่งเมืองนาค และได้เวียนว่ายตายเกิดอีกครั้งอย่างโลกมนุษย์ และนี่คือภาพวาดของท้าววชิราวายุหะนาคิน ที่อาจารย์กบได้ทำการวาดและสื่อองค์ให้นะคะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อให้กับทุกท่าน ขอบคุณค่ะ